สำหรับวันนี้ ออกหน่วยพื้นที่บริการ ที่โรงเรียนบ้านโนนศรีนะครับ มาทำ จุด ศูนย์การเรียนรู้เรื่องวินัยจราจรนะครับ เครื่องหมายบน ท้องถนนนะครับ ก็คือทางข้ามนะครับ หรือที่พวกเราเรียกกันว่าทางม้าลาย ซึ่งจะแปลกไปนิดนึงนะครับ เป็นแบบ3 มิติ เดี๋ยวรอติดตามชมดูนะครับ
อ้าวบริเวณนี้เลยนะคะ เราจะทำทางม้าลายจุดแรก ถนนทางเข้าโรงเรียนนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีผู้ปกครอง เดินไปเดินมาหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ มาส่งบุตรหลานตรงนี้ก็เป็นจุดอันตราย บางทีเด็กนักเรียนก็วิ่ง มา โรงเรียนถนนเส้นนี้นะคะ เราก็เลยจะทำทางม้าลายจุดนี้เป็นจุดแรกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วันนี้เราจะได้กี่จุด วันนี้ใช้ชอล์กขีดนะคะ ท่านผอ.วิเศษบอกว่าใช้ดินสอขีดแล้วขี้เกียจเหลา วันนี้ประยุกต์ใช้ชอล์กค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อพิสันชาสุรีครับ
อ๋ออยู่บ้านท่าไคร้
เป็น มันเป็นเขยบรรทัดไทยครับ
อ๋อ แต่ว่าเป็นครูที่
ที่โรงเรียนดงมันครับผม
อ๋อ กับท่านผอ.วิเศษเนาะอ๋อ
จะได้บักจกนะครับมาโศก ปกตินะครับทำที่อื่น จะทำไม่ยาวขนาดนี้นะครับ แต่ที่นี่โนนศรีครับ เล็กไม่ได้ครับทำทั้งใหญ่และยาว
คุณหอดติดวุฒิเด้
โอ้มันเนี่ย ตามตอนแรก โศกที่ให้คือผมแม่นโศกคือการเสียหญ้า อันนี้เรียกว่าการโศกหญ้า
อันนี้ต้องเอาหญ้าข้างทางออกก่อนใช่ไหมคะ
ครับมันจะได้พื้นที่ตอนขีดไปอีก
เพื่อ อ๋อ โอ้ยบ่ได้เฮ็ดถ่าเนาะบ่ฮู้จักเนาะ ต้องได้มาออกแล้ว
มาอยู่โรงเรียนนี่เด้อถ้าเขาเอิญมันครูน่ะเอกคอมน่ะ
ฮะ
สอบเอกคอมคานว่ากันได้เลย เสียลูกน้องไปอีกเลย
โอ้เพิ่นได้เอกคอมบ่นี่
สอบภาพนั่งที่วิสัมภาษณ์อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วผู้สิทายทำ
ผมเกือบได้มาเลยครับ พอสุริยะที่ให้มาตอนแรก
นั่นนี่นะเนี่ยนะฮะยิงสีมาแล้วลูกเด้อยิงสียิงแสงใกล้กันไปแล้ว นี่ หาอย่าง แบบนี้ อันนี้ เป็นสีที่ดีนะครับสีเบเยอร์รุ่นนี้ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในก็จะทนแดดและก็ทนฝนใช้ได้นานนานกว่าข้างนอกอีกนะครับ
อ๋อแสดงว่าซื้อดีเกินใช่ไหม
ดีเกินนี่แหละโนนสีครับ ขอบคุณ
แต่ว่าขอปูน
นะ เอาเที่ยวที่เอาแนว บ่เกี่ยว มึงเกียงบ่ ตรงๆบ่ไปเล่นตรง
เพราะยุงเก่ากันเลย
เอาเราขีดเบื้องแรกหูดอก ขอค้อนขีด ของแท่งนี้
เออโอ้โอ้เป็น3 มิติออกมาแล้ว
ใส่น้ำอยู่บ่ครับใส่น้ำอยู่ใช่ไหม บ่เอาเลยหรือบ่ใส่น้ำ
ใช้หน่อยเยอะๆแข็งแรงทนทานอยู่
ไปพร้อมกันเลยวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ก็ ไปพร้อมกันเลยบ่นี่ สีแห้งเร็ว จ้า แต่ก่อนจะสมปล่อยได้เนาะ
แม่นครับแม่น
เก่งเว้ยเด็กน้อยคู่มือนี่ <laughs> เด็กน้อยคู่มือนี่
<laughs>
สมัยก่อนเนี่ยว่า50มันจะได้เป็นผอ.เนาะ
อืม ตุดรูดไปแม่นบ่
55อบรมเอานะเนาะ
ลอยแล้ว
คันมันขึ้นเบิดน่ะมันก็เห็นยกขึ้นรถแหล้วเนาะ
ลองลองหมดนะ
โอ้ยมันลอยแล้วมันลอยอองลองอีหลีตัวพี่น้อง โอ้ยฝีมืออีหลีตัวนี่ โอ้ โอ้นี่ก็สีดำไปเบิดบ่บาดนี่
ครับตัวนี้ก็เป็นเงามันครับ
โอ้ลอยอีหลีลอยอีหลี คุณนางเห็นไหม
ยังบ่ขึ้น
เอ้ยขึ้นแล้วมาเบิ่ง
ขึ้นบ่งามแล้วอันเดียว มันต้องขึ้นหมด
ลอยเลยค่ะ ลอยเลย
ต้อง ครบเบิดนี่แฮงงามแล้วมายกขึ้นพุ่นแล้ว
แผนกเก็บกดบ่ล่ะหรือจัดเก็บก่อนหรือเป็นหยังก่อน
เก็บได้งาม
คุณอัครินทร์ แผนกเก็บตกบ่
โอ้ยเก็บกด
หรือเก็บกด
อันนี้ค่ะก็กำลังทำ ทางม้าลาย3 มิตินะคะ
คุณนางนี่อยู่แผนกไหนคะ
อ๋อหนูก็แผนกปฏิคมค่ะ
จักละ
เอ้ย
เออ เป็นยังไงคะคุณนครินทร์
คนผู้นี้ ปิดทองหลังพระตลอด
ค่ะดีมากค่ะ
Very quiet Don't speak ผมหงอกผมอันนี้คือกันเหรอ
โอ้ยแล่นเตะกระป๋องสีแม่ก็น่าบาน
เสียรอดมันบ่ให้นะ
มื้อนี้บ่ให้แม่นบ่
บ่ให้เบิดมือละมื้อนี้
พอใจแห้งบ่
คันให้แล้ว
เจ้าคือหูใจข่อยแท้คุณนครินทร์
โอ้ย
บ่อยากเว้าว่าติ โอ้ทางนี้มันสิเป็นลายนี่เด้อพี่น้องเด้อมันบ่สามมิติเด้อทางนี้
แม่นแล้วเฮายกข้าง
มันสิเป็นเหลื่อมกันซื่อๆเด้อ
ข้าง เฮายกข้างหน้าเด้
ทำบุญมันคือ ขึ้นนะ
พอวิเศษแล้วสิเฮ็ดให้สองอันเด้อมื้อนี้ แต่อันที่สามนี่ให้เฮ็ดเองแล้วว่ะ
เริ่มเรียนกับมาเลือกโนนสีหรอก
อ้างเลยอ้างโน้นสีเลย
โรงเรียนแห่งมากแล้วโรงเรียนเนาะ
แล้วก็เอา YouTube ไปให้เขาด้วยเด้อเปิดให้เขาดูเลย ช่องพอเอมอนน่ะเอ้ยดวกเลยเอาซ้ำใดอีก เออ
มันก็สิเบิ่งได้สามทางแหละ ทั้งหน้าทั้งข้างทั้งหลัง แต่ทางตรงลงไปแบบนี้บ่ได้ กับทางนี้ ก็บ่นูนปานใด
อันนี้กองเชียร์ใช่ไหมคะ กองเชียร์ใช่ไหมคะ
เป็นแผนของอัน
กี่บาทนะ ครับ ก็ทำห้องน้ำคาไว้อยู่ครับ วันนี้จะไปเทปูน เมื่อวานไปทำโคม
อยู่ใส่ครับของน้ำ
อยู่บ้านบุงอุทัยครับ ของ ชาวบ้านที่ยากไร้ ปีที่แล้วทำบ้านให้ ปีนี้ขาดห้องน้ำก็เลยทำห้องน้ำให้ อยู่2 ปีได้บ้านกับห้องน้ำ
เรือแตงโม
แตงโมหลังไหนครับ
ที่มันตกน้ำตาย
ถ้าห้องน้ำไม่พัง
โอ้
ถ้าห้องน้ำไม่พัง
ถ้าห้องน้ำไม่พังก็ไม่ตาย
เออ
ไม่ได้
ห้องน้ำพัง
แมน โบเยี่ยวแล้ว
ไปง้อยเลือกเหี่ยวตัวนั้น
แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ไปกันหลายคนเนาะผมเป็นว่าไปกับแฟนเนาะ
บ้านนี้อันตรงริมน่ะมันมีร้านคนมีอันนั้นนำบ่พอ
ตามแปลนเลยครับตามแปลน
บ้าน
ครับวันนี้มาช่วยโรงเรียน ทาสีทางม้าลายนะครับโรงเรียน ก็เดี๋ยว เราเก็บขอบละเอียดมีผู้กันอีกไหมครับ
ใช้แปรงครับแปรง
แปรง สีขาวก็ได้สีนี่ก็ได้
เดี๋ยวก่อน นี่เราอยู่กับทหารเราอุ่นใจนะครับ
สีขาวเก็บขอบเนาะอันนี้ครับ
เดี๋ยวเด็กไปเอาอันกระป๋องสีเปล่ามาให้อยู่ครับ แต่งสีขาวมาเก็บขอบเสร็จเลยเราบัด
เขตบริการนี่ฮอดใส่ครับ
จริงแล้ว อันอำเภอเมืองครับอำเภอเมืองอำเภอดอนตาลครับ
ได้พออยู่
โอ้ผมก็ได้ครับผมอยู่ดงมัน
ได้
เพราะว่าเฮ็ดอันแนวกันไฟหลังโรงเรียนนะครับ
แต่ว่า
งาน
อ๋อครับ แนวกันไฟบ่ครับ
ก็ไปฮอดเวลานี้ก็ได้ครับก็สิแล้วแล้วล่ะ
ตรงมัน โอ้แล้วตอนนี้ทำอยู่นี่ครับ
บ้านอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเป็นแรง
เดี๋ยวพี่ลิลลี่ก็มา
ขึ้นเลย
เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้พี่ทหารมาช่วยค่ะ ร้อยโทกิติพลสารนอกนะคะ หัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 212 นะคะ และทีมงานมาช่วยค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็ได้มาช่วยกับทางโรงเรียนบ้านโนนศรีนะครับ วันนี้มาช่วยทาสีทางม้าลายให้กับน้องๆนักเรียนจะได้มีความปลอดภัยในการ สัญจรภายในโรงเรียนนะครับ แล้วก็รถที่ผ่านไปผ่านมาจะได้ มีความระมัดระวัง แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยกับทางโรงเรียนนะครับ ก็ วันนี้ก็ทางโรงเรียนดงมันนะครับ
มันครับผม
ครับท่านผอ.ท่านก็มาช่วยออกแบบนะครับ ก็มีกิจกรรมอย่างนี้ก็ เพื่อความปลอดภัยของชุมชน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนครับ ครับ
ขอบคุณค่ะเราจะไปทำจุดที่สองอีกนะคะ
ครับครับ
เอาเนี้ย
สำหรับโรงเรียนต่อไปนะครับ ต้องเป็นโรงเรียนที่มีครูผู้ช่วย เยอะๆนางสาว หรือไม่ก็ครูตาจ้างนางสาวนะครับ ถ้าโรงเรียนไหนป.3เยอะติดธุระครับ เอาดีสภาพเครื่องกัน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อยากมาซอยบ่
โอ้ยังค้างแล้วครับ เพราะว่าไอ้สีดำมันทับแดงเลย เนี่ยผ้าสองสอง
จุดที่สองนะคะ อันนี้ฝีมือคุณครูนครินทร์กับพันโรงรอง กำลังเก็บงานค่ะ
ใต้ คนมีฝีมือลองคมกิ๊บ ท่านมีดก็มันมีดโกนหมดแหละ
สวย